อะไรเนี่ย ผมไปซื้อน้ำแป๊บเดียวอะไรเนี่ย
ก็มาซื้อรถไง เจอที่ปั๊ม เอาเป็นว่า รถคันนี้รถลูกค้าเก่า
อ๋อ
เออแล้วก็เลยนะเจอที่ปั๊ม ซื้อไปปีกว่าๆใช่วันนี้กลับมาขายคืนนะครับก็ยินดีให้ราคาสูงเหมือนเดิมนะครับ
ซื้อไปปีกว่า แต่สูงจริงนะ
สูงจริง
ไปเอี้ยเลยนะ
โอ้โหโคตรสูงเลย รถไม่มีล้มไม่มีอะไรนะไม่หมื่นแปด
รถปีอะไรครับพี่
รถปีสิบหก
แต่รถคันนี้สวยนะเดี๋ยวไปขัดสีที่วีวันนะ
เดี๋ยวไปล้างเดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดกัน
ไม่หมื่นแปดแปดปะ
เออเนี่ยไม่หมื่นแปดวันวันนี้วันที่เนี่ยเวลาดูดิเห็นปะ
ของจริงนะ
อ่าของจริง ซื้อให้ทันแล้วกัน
ผม
เอสพันปีสิบหก
ผมนี่ขนลุกทุกทีเลยไอ้ประมาณว่าซื้อให้ทันแล้วกันเนี่ยโอ้โหมันจะไปเร็วมากเลยนะ
ซื้อให้ทันแล้วกันเจ้าของไปไหนไม่รู้ จ่ายตังค์มาแล้วด้วยเมื่อกี้ นี่ จ่ายแล้วด้วยนะ
เรียบร้อยอะ
เอา อ่าไม่ให้ดูราคาแล้วกันอ่ะ เห็นปะ S พัน นี่นะครับ S พัน จ่ายแล้วด้วย
<laughs> ซื้อให้ทันแล้วกัน
มึงไปซื้อน้ำแป๊บเดียวกูซื้อรถไปไงของแท้ปะล่ะ อยู่ที่ไหนผมก็ซื้อครับขอแค่บอกว่าขาย
โอ้ของจริง
เอาแค่คันนี้ไป ขายไปเลย
เอาอะไรดิ
ขายซื้อให้ทันก็บอกแล้วว่าซื้อให้ทัน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจบ
โอ้โห ขนลุกเลย
ช้าอด
โอ้โหแล้วดูคาร์บอนดิ อือหือ
คาร์บอนเต็มลำอะรถลูกค้าเก่าเราเราซื้อให้ราคาสูงอยู่แล้วสบาย
โอ้โห
ไม่ต้องห่วงครับ เอ็ม เอ็ม Bike ยันราคาให้ลูกค้านะครับ หล่อไหม
รอรอ
หล่อนะ
รอ
กับพี่ใครหล่อกัน มึงเอาดีๆมึงเอาดีๆ
เอาประเอาประเอาประจบหรือไม่ประจบ ยังไงรถมันก็ต้องล่ออยู่แล้วรถมันได้ตังค์อยู่แล้ว <laughs> โอเคเลยเนี่ย
เด้อ โอเคเดี๋ยวไปติดตามกันใน TikTok